สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้เล็กๆหลบไป พี่ใหญ่จะเดิน <laughs> ไม่ใช่แอดมินนะคะ แต่เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้กับเคิร์ดนะคะ เคิร์ด Machete ทำไมถึงบอกว่าเล็กๆหลบไป ขาใหญ่จะเดิน เพราะรุ่นนี้ ปฏิเสธได้ลงไหมคะว่าเขาไม่ใช่พี่ใหญ่ <laughs> จะไม่ใช่พี่ใหญ่ได้ไง เพราะเนี่ย Machete ก็เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ความยาวของมีด Machete ตัวนี้นะคะ ความยาวรวมอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ เป็นมีดรุ่น Machete เป็นมีดทรง Machete นะคะ ใบท้องมีดกว้างมากเลยนะคะ แต่น้ำหนักเบานะคะ คือไม่เบาหวิวแต่ไม่ได้หนักนะคะ จนทำให้เวลาใช้งานนี้คือแบบว่าเราจะต้องปวดแขนหรืออะไรแบบนี้ไม่เลยค่ะ น้ำหนักกำลังดีใช้งานง่าย และท้องมีดเขาเนี่ยตรงช่วงด้านนี้เขาทำไว้สำหรับคือออกแบบมากับการใช้งานได้ดีมากเลย เพราะเวลาเราอย่างเงี้ยคือแบบว่าเหวี่ยงใช้งานจะสับจะถางจะ แผ้วถางจะอะไรแบบนี้คือแบบว่ามัน balance กันนะคะ กับการใช้งานเดี๋ยวเรามาดูสเปคเขาดีกว่า สเปคจริงๆก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็คือแบบความยาวรวมนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ ตัวนี้เขาทำมาจากเหล็กเครื่องมือ high carbon steel นะคะ แต่ตัวนี้ที่มีพิเศษขึ้นมาก็คือเขาใช้เหล็ก 65 มิลนะคะ 65 มิล carbon steel นะคะ ก็คือแบบเหมือนเป็นเหล็กที่ทำเครื่องมือนะคะ เพิ่มความเหนียวเพิ่มความทนทานนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูให้ดูใกล้ๆกันละกันว่าสวยแค่ไหนนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นรอยที่แอดมินแกะพลาสติก เคลือบไว้ออกที่แกะพลาสติกออกนะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนรอยน้ำมันเฉยๆนะคะ แต่ว่าสวยอ่ะ จับงี้ก็ไม่ได้เมื่อยมือนะ ทรงสวยมากเลยดูดิ ใครที่กำลังหา Machete คู่ใจอยู่เนี่ยค่ะ คือตัวนี้ แล้วแบบความหนาของใบมีดเขาหนาเท่ากันเลยนะคะ เพราะบางรุ่นเนาะใบมีดความหนาก็จะหนาตรงนี้ แล้วช่วงนี้ก็จะ slope ไป แต่อันนี้ก็คือแบบความหนาเท่ากันทั้งใบนะคะ ส่วนด้ามก็เป็นลักษณะแบบ เหมือนคล้ายๆด้ามยางเนาะ มี insert ขึ้นโมนในรูปเลยเนาะ จับถนัดแล้วตรงนี้ก็เป็นการลื่นนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ เขาก็จะ เป็น พิมพ์เป็น wedding อะไรเคน อ่านว่าอะไรเคนดีไซน์นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ โอ้ยสวย ใครหา machete อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ เอาไปไว้ใช้ดีค่ะ สวยมากเลย นะคะซองเขาก็เป็นซองแบบ pocket เนาะ เนี่ยซองลักษณะแบบนี้ machete ตัวนี้สวยจังเลย เนี่ย คือไม่ได้หนักอะ จึ้ง ถือสบายๆนะคะกับ machete ของเคิร์ด นี่ค่ะ แบรนด์นี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ตัวนี้ ในคลิปรวมเราบอกราคาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ราคาไว้ข้างล่างให้แล้วกันนะคะ กับใครที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็หา machete อยู่นะคะ ลองพิจารณาดูเล่มนี้นะคะ เล่มนี้น่าใช้มากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ Survivalthailand ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ หรือสินค้าล็อตใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมกันนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> สวยมากเลยอะ machete